สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
กรีกรี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญาวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับรายการลิสต์เรื่อยเปื่อยกันใน EP ที่ 98 กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับเด็กเทพอสูรมายาราวิเอล ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชียอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น deck list คร่าวๆของเรานะครับ อันดับแรกก็มาดูกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อนนะครับ Monster Fusion ที่เห็นอยู่นี่ก็คือแพ็กเกจอิ่มคุ้มของ Super Polymerization นะครับ เราสามารถจับแดก Monster อีกฝ่ายได้ โดยการใช้ Hex Seal ของเราหรือไม่ก็ใช้เป็น Super Polymerization นะครับ มีการูล่าครับ มี Starving Venom Fusion Dragon Predaplant Dragostapelia Typhovelutum แล้วก็ปิดท้ายด้วยกาฟ้า ลิงสไปเดอร์ใส่มา 2 ใบ ลิงคุริโบลูกพ่อ รีบเล่นก่อนโดนแบน 1 ใบ ไนแมร์ฟีนิกซ์ น้องไอพีมัสคารีนาเบรดาเพนเวอร์เตอนาคอนดา ไอ้มืดใส่มา 1 ใบ ใบนี้มีเอฟเฟกต์ชุบ monster ธาตุมืดในสุสานของอีกฝ่าย เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการ battle หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดอีกฝ่าย ในขณะที่อยู่ใน monster zone เราสามารถ search monster ธาตุมืดที่มีพลังป้องกันต่ำกว่า 1,500 จาก deck ใดราเทน the Heavenly General ใส่มา 1 ใบ ในช่วงเข้า Battle Phase เราสามารถยิงการ์ด 1 ใบใน field อีกฝ่ายได้ Mekk-Knight Crusadia อัพราแม็กใส่มา 1 ใบ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Underworld Goddess of the Closed World ต่อไปเป็นส่วนของ main deck นะครับ ใส่มา 1 ใบ Eradicator Epidemic Virus ใบนี้ก็เป็นไวรัสทำลายเวทหรือกับดักนะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าจะประกาศเป็นการ์ดอะไร มีผล 3 turn นะครับ Super Polymerization ใส่มา 2 ใบ เอาไปจับแดกมอนอีกฝ่าย ต่อไปครับก็จะเป็น engine ของคุริโบลูกพ่อครับ ใส่มา 3 ใบเป็นขุยคีโบเอฟเฟกคือสามารถ search ขึ้นมือ หรือ special ลงมาใน field ได้การ์ดที่ติดชื่อคูริโบแล้วก็การ์ดเพิ่มจำนวนครับสังเวยคริโบแล้วก็ปั๊มโทเค็นออกมา 5 ตัว เท่าที่จะทำได้ ไม่สามารถสังเวยเพื่อการอัญเชิญแบบสังเวยได้ มันหมายความว่าเราสามารถใช้สังเวยเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับไอพวกราวิเอลพวกนี้มันมีเอฟเฟกต์สามารถอัญเชิญแบบพิเศษจากมือ โดยการสังเวย monster 3 ตัว ต่อไปเป็น engine ของ 3 เทพมายา Opening of the Spirit Gate เมื่อการ์ดใบนี้สั่งใช้งาน เราสามารถ search 3 อสูรมายาขึ้นมือได้ตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่าจะเป็น monster 1 ตัวครับที่ติดชื่อ 3 อสูรมายาอยู่ในเทคจาก deck ขึ้นมือได้ เอฟเฟกต์ถัดไปก็คือทิ้ง 1 เพื่อที่จะชุบมอนเผ่ามารที่มีพลังโจมตีป้องกันเป็นศูนย์จากสุสานได้ เมื่อเราควบคุม monster เวล 10 เราสามารถเอาการ์ดเวทต่อเนื่อง 1 ใบจากสุสานขึ้นมือได้ แล้วก็เวท field ใบจริงครับ Lair of Darkness เอามาจาก engine ของ Diabolos เอฟเฟกก็คือมอนทุกตัวใน field จะกลายเป็นธาตุมืด แล้วก็ turn ละ 1 ครั้ง เมื่อเราจะใช้เอฟเฟกสังเวย เราสามารถสังเวย monster ธาตุมืด 1 ตัวของอีกฝ่ายที่เขาควบคุมแทนได้ ในช่วง end phase นะครับ ปั๊มโทเค็นออกมา 1 ตัวต่อการสังเวย 1 ครั้งใน turn นี้ Fallen Paradise กัน target แล้วก็กันตายจากเอฟเฟกให้กับ Raviel Lord of Phantasm แล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายครับ เมื่อเราควบคุม Raviel Lord of Phantasm เราสามารถจั่วการ์ด2ใบได้ ต่อไปครับใส่มา 3 ใบ S Monster ประจำ deck ของเรา Raviel Lord of Phantasm สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้โดยการสังเวย monster 3 ตัว เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือและเลือก Raviel Lord of Phantasm ที่เราควบคุม ตลอด turn นี้การ์ดใบนั้นพลังโจมตีจะกลายเป็น 2 เท่าจากพลังโจมตีที่มีอยู่ตอนนี้ และสามารถตี monster อีกฝ่ายทุกตัวได้ ต่อไปเป็นเอฟเฟกจากสุสานครับ ซึ่งเอฟเฟกนี้มันสามารถ combo กับ Lair of Darkness ได้ เมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานสามารถสังเวย monster 1 ตัว หลังจากนั้นหยิบการ์ดใบนี้ขึ้นมือ และต่อไปครับ Raviel Lord of Phantasm ใบนี้ต้อง special ด้วยการสังเวย monster เผ่าปีศาจ3 ตัว ทุกครั้งที่อีกฝ่าย normal monster ออกมา เราจะได้ special Phantasm Token ออกมาได้ แต่การ์ดเหล่านั้นไม่สามารถตีได้ เราสามารถสังเวย monster 1ตัวเพื่อที่จะปั๊มพลังให้กับการ์ดใบนี้เท่ากับพลังโจมตี monster ที่ถูกสังเวย แน่นอนครับเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถเล่นคู่กับ Lair of Darkness ได้เหมือนกัน เราสามารถสังเวย monster อีกฝ่ายที่มีพลังเยอะๆ เพื่อที่จะเอามาปั๊มให้กับการ์ดใบนี้ได้ Dark Summoning Beast สังเวยการ์ดใบนี้เพื่อ special ราวิเอลจากมือ deck ออกมาได้ โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ แลกกับการที่ turn นี้เราห้ามตี แล้วก็เอฟเฟกจากสุสานครับ สามารถรีมูฟใบนี้เพื่อที่จะ search หนึ่งใบขึ้นมือการ์ดที่ติดชื่อราวิเอลจาก deck อาริมา The Wicked Warden เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้เพื่อ search Lair of Darkness ขึ้นมือได้ของโคตรดีครับ แล้วก็เอฟเฟกถัดไปก็คือ เราสามารถสังเวย monster ธาตุมืด1ตัว หลังจากนั้นจั่วการ์ด1ใบ และในกรณีที่เราสังเวยเป็น monster ธาตุมืดตัวอื่นที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้ เราจะได้ search 1ใบครับการ์ดที่มีพลังป้องกัน 2,000 หรือมากกว่า น้องอุระระใส่มา 3 ใบ The Dark Hexil Fusion สังเวย monster 1ตัวพร้อมกับการ์ดใบนี้เพื่อที่จะอัญเชิญฟิวชั่นได้ Dark Beckoning Beast เมื่อการ์ดใบนี้ normal ออกมาสามารถ search Raviel หรือการ์ด monster ที่ติด text ราวิเอลจาก deck ขึ้นมือ turn ละครั้งในช่วงของ main phase เราสามารถ normal monster เผ่าปีศาจพลังโจมตีป้องกันศูนย์ได้อีกหนึ่งครั้ง แม็กซี่ใส่มา 3 ใบ Chaos Summoning Beast เอฟเฟกก็คือสังเวยใบนี้เพื่อเรียกราวิเอลจากมือ โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ และเอฟเฟกจากสุสานครับ สามารถ remove การ์ดใบนี้เพื่อ search Fallen Paradise จาก deck ขึ้นมือได้ และเราก็ปิดท้ายด้วยคุริโบลูกพ่อ อันนี้ของโคตรดีครับ เป็น hand trap ยุคแรก สามารถโดดรับ damage ของอีกฝ่ายได้ หลังจากนี้จะเป็นการ duel 5ตาติดครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะแต่พร้อมแล้วก็ไป duel มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราเกมนี้อีกฝ่ายเดี๋ยวเริ่มก่อนครับเปิดด้วย teleport ครับทำการ special เป็นซีอามินแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์จ่าย life point ไป 600 ครับเพื่อที่จะเลือกการ์ดขึ้นมือแล้วยังไงต่อครับรีจ่ายไปอีก 600 ครับเรียกออกมาเป็น fusion monster เป็นยูกิโยและใช้เอฟเฟกต์การ์ดจากสุสานครับใช้เอฟเฟกต์จากฟิลสังเวย special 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 แล้วก็อัญเชิญ synchro เป็นเดียโบเลนติส search เป็นเบรเพนครับแล้วก็เรียกเป็นโซเคนใช้เอฟเฟกต์โซเคนครับเมื่อมีการเซตการ์ดเวทจะได้ special เป็น Ancient Fairy Dragon ใช้เอฟเฟกต์ของ Ancient Fairy ครับทำการ search หนึ่งใบขึ้นมือเลือกเป็น Ice Jade ครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเอฟเฟกต์อะไร ปรากฏว่าอีกฝ่ายเรียกเป็นคอสโมโชครับ แล้วก็ normal หรือ special ก็ไม่รู้ครับดูไม่ทัน เปิด turn มาครับใช้เป็น Super Polymerization ทำการจับแดกการ์ดอีกฝ่ายครับ เรียกเป็น Starving Venom Fusion Dragon และหลังจากนั้นเราก็เปิดด้วย Opening of Spirit Gate ครับทำการ normal เป็น Dark Beckoning Beast แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่า monster ของเราโดนใบเอฟเฟกอยู่ ก็เลยเล่นพลาดนะครับ ในช็อตนี้เราก็เซตเป็นไอ Eradicator Epidemic ครับ จบ turn เป็น turn ของอีกฝ่าย ในช่วงของ Standby Phase เราก็ใช้เป็น Eradicator Epidemic โดยมีเป้าหมายเป็นการ์ดเวทนะครับ เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับรำ synchro กันต่อไปเรียกเป็นบาโลเน่เดฟเลอร์ใช้เอฟเฟกต์บาโลเน่เดฟเลอร์ครับเล็งยิงมาที่แผงหลังของเราแล้วก็ตีมาด้วยบาโลเน่เดฟเลอร์ครับจังหวะนี้ แล้วก็เป็น turn ที่ 4 ครับ ใครเห็นก็ว่าตายตอนนี้เราก็จั่วได้เป็นคุยคีโบครับ แล้วก็ทำการเปิดด้วยคุยคลีโบครับ อีกฝ่ายก็ไม่ขัดแต่อย่างใดเราก็เลย เปิดอีกใบครับ อีกฝ่ายก็ไม่ขัดแต่อย่างใด เห็นไม่มีพิษมีภัย เราก็เลยเอาไปขึ้นเป็นไอดัสได้สำเร็จครับ และใช้เอฟเฟกต์ของดัสเพื่อที่จะล่อ negate ของบาโลเนเดฟเลอร์นะฮะ อีกฝ่ายก็ทำการ negate การ์ดเราไปครับ นี่ก็เป็น play ที่โคตรจะอัจฉริยะเลยนะครับ ใช้เอฟเฟกต์ของดัส search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Dark Beckoning Beast และเมื่อเรา normal เป็น Dark Beckoning Beast นะฮะ เราจะได้ search หนึ่งใบขึ้นมือ เราก็ search เป็น Spirit Gate ครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Beckoning Beast normal ออกมาอีกตัวหนึ่ง และสังเวย Chaos Summoning Beast ครับเรียกเป็น Raviel อีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปเลย แล้วก็มาต่อเกม 2 ครับ เกมนี้เราได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายครับ ใช้เป็นสุดยอด engine แห่งยุคครับ เป็นคุริโบลูกพ่อทำการอัญเชิญโทเค็นออกมา 5 ตัวครับ แล้วให้อีกฝ่ายทายว่าตัวไหนคือคุริโบตัวจริง ขึ้นเป็นน้อง IP มัสคาริน่าครับ แล้วก็เอาโคริโบอีก 3 ตัวที่เหลือครับ ไปขึ้นเป็นราเทน the Heavenly General ใช้ฟุตอีกรอบครับ สเปรย์ออกมาเป็นคุริโบแล้วก็ normal เป็นเฮกซิลครับ เรียกออกมาเป็นกลาฟ้า จบ turn ครับทีนี้เข้าสู่ turn ที่ 2 ของอีกฝ่ายครับ เปิดด้วยเปลี่ยนใจครับ แล้วก็ขัดด้วยกระดาฟ้าครับ โดยแลกกับการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแต่ถ้าว่าเขาก็มีอีกใบครับ เราก็ต้องขึ้นเป็น chain ที่ 2 ครับ เป็นน้อง IP มัสคาริน่าทำการใช้กาฟ้าเป็นวัตถุดิบ เรียกออกมาเป็นไอ้มืดครับ ไว้รอเล่น turn หน้า คนเชี่ยอะไรเอาเปลี่ยนใจเข้า deck 2ใบวะ normal เป็นเนครอสครับ แล้วก็จบ turn กันไปเลย ไม่เข้าสู่ battle phase แต่อย่างใดครับ เพราะว่ากลัวเอฟเฟกของราเทนของเรา ใน turn ที่ 3 นี้เราก็ไม่รอช้าครับเข้าสู่ battle phase ในทันทีทันใดใช้เอฟเฟกของราเทนครับ แต่ก็โดนขัดด้วยตริชูล่าเวอร์ชัน cross play นะครับ แล้วก็ตีด้วยเอมืดครับ ตีด้วยราเทน Heavenly General เกมนี้ก็ดูทรงๆอยู่นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนกับเล่นใน meta โรงเรียนเลย เป็น battle phase ครับใช้เอฟเฟกของราเทน แล้วก็ตีด้วยแอมมืดครับ ตีด้วยราเทนครับ ตอนนี้อีกฝ่ายเหลือ life point เพียงแค่ 900 point เท่านั้นนะครับ และเขาก็กดยอมแพ้กันไปเลย เข้าสู่เกมที่ 3 ครับเกมนี้มือเราก็ค่อนข้างที่จะดีเลย แต่มันดีเกินไปครับ เราก็เลยเลือกที่จะจบ turn เข้าสู่ turn ของอีกฝ่ายครับทีนี้เขาก็ทำการเปิดด้วย Virtual City ครับ เราก็ขัดด้วยน้องอุลาละกันไปอีกฝ่ายก็เลยเลือกที่จะจบ turn กันไปเลย นับว่าเป็น play ที่ค่อนข้างว้าวอูสกันเลยทีเดียวนะครับ เขาเปิดด้วยแม็กซีใน turn ที่ 3 ครับ ด้วยความเป็น pro player ของเรานะครับ ก็เลยเลือกที่จะจบ turn เหมือนกันครับ สุดยอดครับ 4 turn ที่ผ่านมาไม่มีเชี่ยอะไรเลยครับ นอกจาก bluff กันด้วย hand ทง hand trap และใน turn ที่ 4 อีกฝ่ายก็ยังยืนยันที่จะเปิดเป็น Virtual City นะครับ เราก็เปิดเป็น Maxx C ตอนนี้เขาก็ไม่มีขัดแต่อย่างใด อีกฝ่ายทำการรำครับ แล้วก็ปาเป็นแม็กซีครับ ไม่รู้ว่าปาไปทำไม ไม่เจอนานแล้วครับ deck นี้ตั้งแต่ meta ยุคปีแรกที่เกมเปิดนะ เจอบ่อยๆ เรียกเป็น Stardust Charge Warrior ครับ search หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของมาลิเชียสสเปรย์ออกมาเป็นมาลิเชียสครับ เรียกเป็นซิกมาและขึ้นเป็นโครัลดราก้อนสเปรย์ออกมาเป็นไดอาโบลิกไก่และขึ้นเป็นโซคิน ใช้เอฟเฟกของโซคินสเปรย์ออกมาแบบพิเศษเป็นคริสตวิงซิงโครดากอนครับ แล้วก็เข้าสู่ battle phase ครับ จังหวะนี้ตีมาด้วยซิกมาครับ เราก็รู้ถึงชะตากรรมของเราครับ ถ้าเกิดว่าไอซิกมามันตีเรา damage มันจะเป็น 2 เท่า เราก็เลยต้องขัดเป็นใบนี้ครับปาเป็นคูริโบลูกพ่อครับ อีกฝ่ายก็มีขัดครับใช้เอฟเฟกของคริสตวิงซิงโครดากอนแต่ไม่เป็นไรครับพี่กูมีคูริโบอีกหนึ่งตัว และ monster ของอีกฝ่ายก็ตีไม่เข้าครับ ด้วยความหนังเหนียวของเรา ในช่วง main phase 2ก็เรียกออกมาเป็นเจเบอร์นิงอบิสใช้เอฟเฟกของเจเบอร์นิงอบิสครับทำการโม่การ์ดหนึ่งใบเป็น Transaction Rollback ทีนี้ก็เป็น turn ของเราครับ เปิดด้วย Lair of Darkness ครับ อีกฝ่ายก็ใช้เป็น Transaction Rollback Effect ก็คือ ก๊อปเทคการ์ดกับดักหนึ่งใบในสุสานครับการ์ดที่เขาเลือกมาก็คือ Ghost Meat Girl เอฟเฟกก็คือห้ามอีกฝ่าย special monster จากมือ deck หรือ Extra Deck ได้ตลอด turn นี้ แบบนี้กูก็ซวยสิพี่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราทำการ search เป็นคุริโบลูกพ่อ 1 ตัวแล้วก็ใช้เป็น Spirit Gate ครับ อีกฝ่ายก็กลัวว่าเราจะใช้เป็น Spirit Gate ครับ เล็งยิงมาที่ Opening of the Spirit Gate แต่มันก็ไม่ใช่ key หลักใน deck ของเราครับทำการเรียกเป็นโทเค็นคุริโบออกมา 5 ตัวกันก่อนครับ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ไส้แตกใน turn ถัดไป เซตเป็น Super Polymerization และจบ turn กันไปเลย เข้า turn อีกฝ่ายครับ เราปาเป็นแม็กซี่อีกฝ่ายก็เรียกซุดออกมาครับ พวกท่านตามไม่ฝาดครับที่เห็นอยู่นี่คือซุดที่ใช้ monster เวล 12 2 ตัว นี่คุณพี่จะเอาเท่ไปถึงไหนครับเนี่ย เราก็เลยไม่รอช้าครับใช้เอฟเฟกของ Super Polymerization ทำการจับแดก monster อีกฝ่าย 2 ตัวครับ เหลือไว้แค่ Crystal Wing Synchro Dragon เท่านั้น แต่เขาก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ครับ special ออกมาเป็น Ghost Rabbit แล้วก็ special ออกมาเป็น Virtual World ทั้งหลายแหล่ของเขาครับ แล้วก็จัวกันต่อไป การป้องกันของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ เพราะว่าไอ้ไทโฟเวลูตัมมีเอฟเฟกช่วยในการ negate การ special ออกมาจาก Extra Deck และเป็น turn ที่ 7 ครับ ใช้เอฟเฟกของ Lord of Phantasm ทำการสังเวย monster 1 ตัวหยิบขึ้นมาเป็นราวิเอล แล้วก็แปะเป็น Fallen Paradise ครับ เพื่อที่จะกัน target ให้กับราวิเอลของเรา และใช้เอฟเฟกของ Paradise ครับจั่วการ์ด2ใบเรียกออกมาเป็นเฮกซิลครับทำการสังเวย monster และเรียกออกมาเป็นกราฟาเพื่อที่จะรอ negate อีกฝ่ายครับ แล้วก็ยังไม่ได้ตีเลยครับ อีกฝ่ายก็กดยอมแพ้กันไปก่อน เดินทางกันมาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะครับ deck เราก็สกอร์ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เปิดด้วย Opening of Spirit Gate search 1ใบเป็น Raviel แล้วก็ใช้เป็นคุยเรียกคริโบครับ แล้วตามด้วย Multiply สังเวยคริโบลูกพ่อ special ออกมาเป็นโทเค็นคริโบลูกพ่อ 5 ตัว และหลังจากนั้นครับก็ขึ้นเป็นน้อง IP มัสคารินาปิดบอร์ดอีกตัวหนึ่งครับ เรียกเป็น Raten Heavenly General เอาเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็ normal เป็น Dark Summoning Beast มันจะดีมากครับถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกของไอตัวนี้ได้ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรา search เป็น Chaos ได้แล้วก็สามารถ normal Chaos ได้อีกรอบหนึ่งครับ เรียกเป็น Raviel เพื่อที่จะรอเปิด Eradicator ใน turn หน้า แต่ไม่เป็นไรครับ รอบนี้เราใช้เป็นวิธีธรรมชาติแล้วกัน อีกฝ่ายเข้าสู่ Battle Phase ครับ ใช้เป็นเอฟเฟกของราเทนทำการทำลายหนึ่งใบปรากฏว่าไอเช่นนั้นเป็น Artifact ไซครับ แล้วก็เป็น turn ที่ 3 ครับ เปิดด้วย Opening of the Spirit Gate search เป็น Chaos Summoning ครับ แล้วก็สังเวยเป็น Chaos Summoning เรียกออกมาเป็น S Monster ประจำ deck ของเราครับ เป็น Raviel แล้วก็ search เป็น Fallen Paradise ครับ ใช้เอฟเฟกของ Fallen Paradise จั่วการ์ด2ใบครับ Normal เป็น Beckoning Beast search 1ใบขึ้นมือเป็น ราวิเอลเวอร์ชั่นทุบผืน และหลังจากนั้นครับขึ้นเป็นไอ้มืดกันต่อไป สังเวย monster หนึ่งตัวครับด้วยเอฟเฟกของราวิเอล Lord of Phantasm แล้วก็ทิ้งหนึ่งใบครับใช้เอฟเฟกของราวิเอลจากมือปั๊มพลังเป็น10,000ครับแล้วก็ตีอีกฝ่ายครับถึงกับไส้แตกใครที่กำลังมองหา deck casual เล่นเพลินๆนะครับเราก็แนะนำ deck นี้เลยเพราะว่าแม่งเพลินจริงไอ้เหี้ยเล่นโคตรง่าย แล้วก็เข้าสู่เกม 5 ครับหลังจากที่เราเจอ deck ธรรมดาธรรมดากันไป 4 เกมแล้วนะครับรอบนี้ก็มาเจอของแข็งประจำ meta นี้กันเป็น deck Snake Eye ครับเราก็ปาเป็นแม็กซี่ครับแต่เขาก็ดูทรงเหมือนจะไม่กลัวเชี่ยอะไรเลยนะครับทำการ search เป็นป๊อปล่าใช้เอฟเฟกต์ป๊อปล่าครับสเปรย์ออกมาครับและตอนนี้แม็กซี่ challenge ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับเรียกออกมาเป็นไอโอ๊คครับใช้เอฟเฟกต์ของป๊อปล่าเซตเป็นป๊อปล่าแล้วก็เรียกออกมาอีกรอบหนึ่งเป็น Snake Eye Ash ใช้เอฟเฟกต์ของ Sinful Spoil Snake Eye ครับหลังจากนั้นขึ้นเป็น Tech Genius Mighty Striker search หนึ่งใบขึ้นมือเป็น Tech Genius All Clear สรุปไอตางูเขาชอบเล่นผสมกับอะไรครับเนี่ยทำไมกูเห็นมึงเยอะอย่างวะบางครั้งก็แม่งเอาไปรวมกับเดียเวลสตาร์บางทีแม่งก็ไปรวมกับ Rescue Aid Snake Eye มึงนี่มัน Snake Eye จริงๆ ขึ้นเป็น Super Heavy Samurai ครับแล้วก็ใช้เป็น Stardust Illumination เราก็ขัดในทันทีครับด้วย Ash Blossom แต่ก็มี chain ที่ 3 โผล่ขึ้นมาครับเป็นชี้นิ้วทำให้เราไม่สามารถ negate อีกฝ่ายได้ โมเป็น Stardust Synchron ครับสเปรย์เป็น Stardust Synchron แล้วก็เอาไป synchro กันต่อไปครับเรียกเป็นจังสปีดเดอร์ครับแน่นอนครับเมื่อจังสปีดเดอร์ลงสนามความชิบหายก็จะบังเกิด เรียกออกมาเป็น Stardust Charge Warrior และไปทำ synchro กันต่อครับเรียกเป็น Accel Synchro Stardust Dragon พลัง 2,500 เน้นๆใช้เอฟเฟกของ Stardust Dragon Accel Synchro การ synchro ทุกตัวจะไม่รับผลเชี่ยอะไรเลย สเปรย์ออกมาเป็น Stardust Dragon ครับและนำไป synchro กันต่ออีกรอบครับเป็น Crimson Dragon แล้วยังไงต่อครับพี่แล้วก็ใช้เป็น Assault Synchron ครับชุบออกมาอีกรอบหนึ่งชุบอีกครับเป็น Revolution Synchron เอาเต็มที่เลยครับคุณพี่ตีมาครับ 2,500 ครับด้วย Stardust Accel Synchron แล้วก็ตีมาด้วยการ์ดที่เหลือครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะปิดฉากด้วย Super Heavy Samurai ครับแต่ไม่เป็นไรครับกูมีคุริโบลูกพ่อทำการลด damage จากอีกฝ่ายครับและก็เป็น turn ที่ 3 ของเราครับได้เวลาโชว์แสงยานุภาพด้วย Super Polymerization ทำการจับแดก monster 2 ตัวครับเรียกได้เป็นการูล่าและอีกฝ่ายก็ปาเป็นแม็กซี่กันไปเราก็เปิดด้วย Lair of Darkness ครับใช้เอฟเฟกของ Opening of Spirit Gate Normal เป็นคุริโบลูกพ่อทำการอัญเชิญโทเค็นออกมาครับแล้วก็ใช้คุริโบ3ใบใน field ของเราเรียกออกมาเป็นราวิเอล Lord of Phantasm และสังเวยครับด้วยเอฟเฟกของราวิเอลเลือกเป็น Accel Synchro Stardust Dragon ครับเพิ่มมา 1,500 point และเข้าสู่ Battle Phase ครับ หลังจากนั้นครับก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเป็น Raviel Lord of Phantasm Shimmering Scrapper เพื่อที่จะปั๊มพลังให้กับ Raviel ของเราครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 2 เท่าครับตีอีกฝ่ายถึงกับไส้แตกจบแล้วครับกับ deck Raviel เทพอสูรมายา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ใครที่อยากจะ support ช่องของเราตอนนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ 20 บาทมาพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการมีรายชื่อที่ต้นคลิป แล้วก็สติกเกอร์ที่คนหล่อเท่เท่านั้นใช้ได้ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุกับสาธุ deck เทพอสูรมายา ราวิเอล 5 เต็ม 5